วันนี้เรามีเมนูมะเขือเทศกรอบกับซอสพาสต้ามาฝากกันค่ะ โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ และเทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในภาชนะ เตรียมไว้ค่ะ นำมะเขือเทศหั่นชิ้นคลุกแป้งประกอบอาหารตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น นำขึ้นชุบไข่ไก่ตีพอแตก จากนั้นคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมใหญ่สับละเอียด และกระเทียมสับละเอียด ผัดพอสุก ใส่มะเขือเทศต้มสุกสับละเอียด ผัดให้เข้ากัน ใส่ใบกระวานและใบไทม์แห้ง ผัดต่อจนส่วนผสมสุกข้น ปรุงรสด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่นและน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ วางมะเขือเทศทอดกรอบลงในภาชนะที่มีซอสพาสต้าที่เตรียมไว้ โรยหน้าด้วยพาสลีย์สับและพาเมซานชีส ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับมะเขือเทศกรอบกับซอสพาสต้า ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ